วิธีการวัดเราวัดอยู่ 3 จุดนะครับ อย่างแรกก็คือวัดช่วงไหล่ของเรา แบบนี้ แล้วก็อย่างที่ 2 วัดช่วงเอว จุดที่ 3 วัดที่สะโพกของเรา พอเราได้ 3 จุดนะครับ ให้เรามาลองรวมดูว่าเราเนี่ยเป็นคนรูปร่างแบบไหน เรียกว่าเป็นรูปร่างทรงสามเหลี่ยม คือเราจะมีช่วงไหล่ที่เล็กที่สุด แล้วก็มีช่วงเอวที่กว้างเป็นระดับ 2 แล้วก็เป็นช่วงสะโพกเนี่ยที่ใหญ่ที่สุด อย่างนี้เรียกว่าคุณเป็นคนทรงสามเหลี่ยม ถ้าคุณเป็นคนรูปร่างแบบนี้ ให้คุณพยายามสร้างภาพลวงตาให้ดูช่วงบนเนี่ยมันดูใหญ่ขึ้น โดยการทำได้หลาย ๆ อย่าง อย่างแรกของในด้านของสี ให้เน้นว่าข้างบนนะครับ ให้คุณพยายามใส่สีสว่างเข้าไว้ แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยให้คุณพยายามใส่สีมืด เพราะว่าสีสว่างเนี่ยมันจะทำให้สร้างภาพลวงตาว่าช่วงบนของคุณเนี่ยใหญ่ขึ้น อย่างที่2นะครับในด้านของลวดลาย พยายามให้หาลวดลายที่ขวางบริเวณบ่าบริเวณหน้าอก ขวางออกอย่างนี้นะครับ หลีกเลี่ยงการใส่ลายที่เป็นลายขวางลงมาในสำหรับช่วงบน แล้วก็ตรงข้ามกันสำหรับช่วงล่างของคุณ หลีกเลี่ยงลายที่มีลายขวางนะครับ ให้พยายามเน้นลายที่เป็นลายตรง เพราะมันจะทำให้สร้างภาพลวงตาว่าช่วงล่างของคุณเนี่ยดูเล็กลง มันก็จะได้ balance กับช่วงบน 3 ถ้าเกิดคุณสามารถหาแจ็คเก็ตหรือว่าใส่เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นเวสอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพื่อจะได้เสริมนะครับ ถ้าเป็นแจ็คเก็ตที่มีเสริมไหล่ มันก็จะสร้างภาพลวงตาว่าไหล่ของเราเนี่ยดูกว้างขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคุณมีลวดลายนะครับ หรือว่ามีกระเป๋าตรงบริเวณบ่า มันก็สามารถที่จะสร้างภาพลวงตาว่าไหล่ของเราเนี่ยใหญ่ขึ้น แล้วก็ข้างล่างเนี่ยให้พยายามไม่ให้มีลวดลายใด ๆ ทั้งสิ้น หรือว่าให้มีกระเป๋า หรือว่าให้ใช้กางเกงที่มันเรียบที่สุด เพื่อจะได้สร้างภาพลวงตาว่าช่วงล่างเราเนี่ยเล็กลง มันก็จะได้ balance กัน ถ้าชอบข้อมูลดีๆแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ